ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมารีวิวข่าวด่วนที่สุดนะครับหรือว่ามาบอกข่าวดีนะครับที่ทุกคนอยากรู้มาตลอดเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมกล้ามทองจะกลับมาวันไหนนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็คือมีข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะครับเนาะแล้วก็หลายๆคนนะครับก็คือแบบว่าต้องอยากรู้แน่นอนนะครับเนาะว่าจะกลับมาตอนไหนจะกลับมาแบบไหนนะครับแล้วก็มีข่าวดีอะไรนะครับเนาะที่จริงข่าวดีก็เป็นข่าวกล้ามทองเลยนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ากล้ามทองนะครับเนาะก็คือมีการประกาศมาแล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเป็นทางการเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะกลับมาวันไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็อะไรจะกลับมาบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะรีวิวแบบละ วันนี้พี่จะมาสุ่มรหัส Free Fire ไม่มีเกลืองบหนึ่งร้อยบาทนะครับมาดูนะครับว่าพี่จะได้รหัสอะไรนะครับน้องๆมาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ได้ในส่วนของรหัสหมวก F นะครับส่วนรหัสจะอยู่ด้านล่างตรงที่เราสุ่มเลยนะครับแล้วก็เราไปรีวิวรหัสกันดีกว่านะครับเนาะโอ้โหก็ได้คุ้มจริงๆนะครับก็เป็นประมาณเลยนะครับถ้าคนไหนสนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดเข้ามาสุ่มแบบพี่ได้เลยนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าเว็บนุกเกอร์โซนแจกวันละสิบ ไอ ดี แถมมีเครดิตด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกดเข้ามาสุ่มได้เลยนะครับทุกคนละเอียดเลยนะครับแล้วก็จะบอกแบบละเอียดเลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้เพชรจากคลิปนี้นะครับก็คือแบบว่ากดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะถ้าเตียนเพชรก็ประมาณห้าร้อยกว่าเพชรเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็คือแบบว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับถ้าคนไหนไม่มีเพชรนะครับก็รีบกดตอนนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์ไปให้เพื่อนในกลุ่มด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเรื่อยๆนะครับมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับก็คือแบบว่ามีกิจกรรมหรือว่ามีการประกาศนะครับเนาะเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ประกาศจากเซิร์ฟเลยนะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้นะครับเป็นเซิร์ฟแรกนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นเซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับเนาะแล้วก็เซิร์ฟที่สองจะเป็นเซิร์ฟไทยนะครับเนาะแล้วก็วันที่กลับมานะครับเนาะจะเป็นยังไงนะครับก็มีการประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็มีเพจ Garena นะครับประกาศลงแล้วนะครับว่าสิ่งที่จะกลับมานะครับเนาะก็คือกลับมาพร้อมกันเลยนะครับก็คือแบบว่า three in one นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับก็คือหนึ่งนะครับจะเป็นทางด้านของสกาไททันนะครับที่แบบว่าจะกลับมานะครับใครที่แบบว่าเป็นสายสกานะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสกาไททันนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง skin ปืนนะครับที่แบบว่าโหดกว่า skin ปืน up level ด้วยซ้ำนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าเอฟเฟกไม่เยอะก็จริงนะครับเนาะแต่ stack หรือว่าสถานะนะครับโคตรโหดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสกาไททันจะกลับมาแล้วนะครับใครที่แบบว่า รอคอยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของกิจกรรมกล้ามทองนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาทางด้านของสัปดาห์หน้าในเซิร์ฟอินโดนะครับใครที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟอินโดนะครับจะได้ไปก่อนนะครับส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับจะเป็นปลายเดือนนี้นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมกล้ามทองนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันสุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านของสายปืนลูดนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นสาย เอ็ม พี สี่สิบ นะครับเนาะที่แบบว่าจะกลับมาเหมือนกันนะครับเนาะเรียกได้ว่า three in one จริงๆนะครับเนาะเราก็กลับมาแต่ละนะครับเนาะก็มีแต่ของแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเฟี้ยวแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของสามอันนี้นะครับหรือว่ามีคนไหนอยากได้อะไรบ้างพี่ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันคนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะว่าสามอันนี้มีคนอยากได้อะไรบ้างนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าแจกให้ได้เดี๋ยวพี่แจกละกันนะครับเนาะวันที่อัปเดตเข้ามาแล้วกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็กล้ามทองนะครับเนาะจะกลับมาแบบไหนพี่อะไรประมาณไหนนะครับก็คือแบบว่าสำหรับกล้ามทองนะครับจะกลับมาเป็นทางด้านของ Lucky Royale นะครับเรียกได้ว่ากลับมาทุกชุดนะครับเนาะก็มีกล้ามทองนะครับเนาะแล้วก็มีกล้ามฟ้านะครับเนาะแล้วก็มีกล้ามสีดำนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะกลับมาทางด้านของ Lucky Evo นะครับเนาะก็คือกล้ามทองมองยังไงก็ไม่เบื่อนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะใส่ยังไงก็ยังเท่เหมือนเดิมนะครับพี่แนะนำมากๆเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้กล้ามทองมาหน้านะครับแล้วก็ถามตลอดนะครับว่าจะกลับมาวันไหนนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับว่ากลับมาแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็กลับมาในรูปแบบนะครับก็คือแบบว่า Lucky Evo นะครับเนาะเตรียมเพชรไว้รอเลยนะครับประมาณ สาม ห้า ห้าพัน เพชรนะครับเนาะก็คือแบบว่าประมาณนี้จริงๆนะครับเนาะก็ต้องได้ใช้เพชรเยอะนิดนึงนะครับก็ประมาณ สามพัน หา ห้าพัน นะครับเนาะก็อันนี้โอกาสดีแล้วนะครับเนาะแต่ถ้าเกลือนะครับอาจจะถึง แปดพัน ก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้กล้ามทองนะครับเนาะก็จะกลับมาแน่นอนนะครับเนาะในปลายเดือนนี้นะครับก็จะได้สุ่มแน่นอนนะครับแสดงว่าตอนนี้นะครับก็คือยังพอมีเวลาอยู่นะครับที่แบบว่าจะได้สะสมนะครับน้องๆในส่วนของเพชรนะครับเนาะรีบสะสมเพชรตั้งแต่เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสะสมเพชรตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าจะได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่ากลับมาแน่นอนนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นทางด้านของ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับที่แบบว่ากลับมาทางด้านของ Lucky Evo เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็กลับมาทุกสีนะครับเนาะแล้วก็สถานะก็ไม่เหมือนกันนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสถานะก็แรงมากๆด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะกลับมาเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่แบบว่าจะกลับมานะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของสกาไททันเองครับเนาะที่แบบว่าจะกลับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของสกานะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสกาไททันนะครับเนาะก็คือ กลับมานะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสกาไททันนะครับก็เป็นหลายๆ skin ปืนนะครับเนาะแต่ skin ปืนตัวนี้พิเศษจริงๆนะครับเนาะกลับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากลับมาครั้งนี้นะครับเนาะพี่ก็จะเอาเหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่เอาไม่ทันทุกทีนะครับเนาะแต่ครั้งนี้พี่จะเอาให้ทันเลยนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าพี่ไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะทุกคนก็อย่าพลาดละกันนะครับวันที่กลับมาละกันนะครับน้องๆแล้วก็สิ่งที่จะกลับมานะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับตลาดแห่งความมืดนะครับก็เรียกว่าตลาดแห่งความมืดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบว่าจะกลับมานะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตลาดแห่งความมืดที่จะกลับมานะครับก็เป็นทางด้านตลาดแห่งความมืดตัวนี้นะครับที่แบบว่ามีชุดน่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบว่าชุดกระต่ายนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นกระต่ายน่ารักมากนะครับเนาะที่จะกลับมานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบชุดกระต่ายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะแล้วก็มีชุดกอจิด้วยนะครับวงน้องของในร้านก็เยอะแยะมากมายนะครับเนาะพี่มองว่าโคตรน่ารักเลยนะครับเนาะสำหรับชุดกระต่ายตัวนี้ครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะมีใครให้คะแนนเท่าไหร่บ้างนะครับเนาะเต็มสิบนะครับก็คือแบบว่าถ้าเต็มสิบนะครับพี่ให้ประมาณแปดละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าชุดนะครับก็คือไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับเนาะก็สามารถใส่ได้อยู่นะครับแล้วเราก็พี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าใส่ไปนะครับเนาะก็คือสาวตึมแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าสาวๆชอบน่ารักประมาณนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดกระต่ายนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดตัวใหม่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็คือได้เล่นแน่นอนนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับวงน้องสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดกระต่ายนะครับเนาะแล้วก็ในนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะมีชุดก็จิด้วยนะครับแล้วก็มี skin ice wall ด้วยนะครับมีท่าทางด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีของในนี้เยอะแยะมากมายนะครับเนาะส่วนมากจะเป็นชุดกระต่ายนะครับเนาะที่แบบว่าเคยมีนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นชุดกระต่ายตัวนี้ก็มีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดกระต่ายนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของหัวกระต่ายนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ารวมพลชุดกระต่ายจริงๆนะครับเนาะมีทุกชุดจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของชุดกระต่ายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบนะครับหรือว่าเป็นสายชุดกระต่ายหรือว่าเป็นสายเลี้ยงกระต่ายนะครับเนาะน่าจะโดนใจกันสุดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ถือว่าพี่รายงานวันนี้นะครับเนาะก็คือไม่มีกิจกรรมสายฟรีเลยนะครับเนาะมีแต่กิจกรรมของแรนะครับที่แบบว่าจะกลับมานะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสกาไททันนะครับเนาะแล้วก็มีซุดกล้ามทองแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่า คลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าอันไหนแจกให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนหรือว่าน้องๆท่านไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์ donate ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามคนละหนึ่งทีด้วยกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับหรือว่าคลิปตอนเย็นละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย